สมาคมตระกูลตั้งร่วมจัดพิธีไหว้บรรพบุรุษเนื่องในโอกาสเทศกาลสารทจีนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เช้าวันนี้ที่สมาคมตระกูลตั้งถนนภรยาตรังอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ชาวพี่น้องตระกูลตั้งจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน ได้ร่วมจัดพิธีไหว้บรรพบุรุษเนื่องในโอกาสเทศกาลสารทจีนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ได้กำหนดให้วันที่ สาม สิงหาคมปีนี้เป็นวันไหว้บรรพชนของตระกูลตั้งโดยทุกคนที่มาร่วมพิธีต่างได้จุดธูปไหว้บรรพบุรุษเพื่อขอให้คุ้มครองตนเองและครอบครัว รวมทั้งตระกูลตั้งทุกครอบครัวให้ได้อยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ทำธุรกิจหรือการงานใดๆก็จะได้ร่ำรวย อีกทั้งจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงตามความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีน เมื่อเสร็จสิ้นพิธีทางด้านในแล้วก็ได้มีพิธีการต่อ คือการร่วมกราบไหว้เทพยดาฟ้าดิน ที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าสมาคมตระกูลตั้ง ถือเป็นการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้คุ้มครองตนเองครอบครัว พร้อมทั้งปกป้องตระกูลนี้ให้ปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆตลอดทั้งปีโดยกิจกรรมไหว้บรรพบุรุษของสมาคมตระกูลตั้งแห่งนี้ ก็จะมีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ลูกหลานชาวไทยเชื้อสายจีนได้สืบสานประเพณีตลอดไป